ก็เกือบเกือบจะรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับ รุ่นน้องขวามือครับน้ำเงิน วันนี้พาชั้น สำเร็จหรือไม่นะครับเอ็กตร้าก็แข่งโป๊กเลยครับ ชั่วโมงบินสูงประสบการณ์เยอะ อยู่ที่ร่างกายแล้วครับวันนี้ ความสดนั้นอยู่ที่ธงสยามครับซ้าย เป็นมวยซ้ายนะครับออกซ้ายออกข้างเอาเอ็กตร้าถึงตัวเบียดใน หาเหลี่ยมตีอยู่ ตีอ้าวครับขยมซ้ายมาได้ทีหนึ่งจังหวะล็อกขึ้นคอกรรมการตีไม่ได้ครับกรรมการบริษัทแยกออกมา
เอาชกกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเอาชนอย่างเดียวคุณแจ๊ด
นั่นแหละครับวงใน ตั้งแขนเอาไว้แล้วครับทางด้านของธงสยามครับไม่ยอมให้เอ็กตร้าขึ้นคอได้ครับอย่างที่เรียนไปครับเอ็กตร้ากลับมาเคลื่อนไหวหายใจเอาไว้แล้วนะครับโควิดซารอบนี้ครับ ล่าสุดชนะรุ่งแสงตะวันก่อนหน้านั้นแพ้เพชรมณีในนัดชิงที่สามมวยรอบครับ แล้วก็เบอร์ใหญ่ๆอย่างที่เรียนไปครับลำน้ำมูลเล็กรถเล็กหนึ่งล้านเล็กยามินีปะทะมาหมดแล้วครับเอาละครับเดินต่อครับ ครึ่งทางยกที่สามครับ ครึ่งทางของยกนี้ด้วยครับ ผ่านมาหนึ่งนาทีเศษๆแล้วนะครับเอาละครับก่อนได้ดันเอาไว้เข้าขวาดึกเข้าไป
เอา
นี่ครับจังหวะอ่ะตี กดคอลงมา
ถามว่าตีได้หรือไม่ได้เอา ธงสยามอยู่ได้หรือไม่ได้เอากระดูกชั่วโมงนี่อยู่กระแดงนะครับ เอาน้ำเงิน สดขึ้นมาได้นอกโหแต่ในนี่ถ้าถ้าฟัดในนี่ต้องเอ็กตร้าแดงนะครับผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะ เอาซ้าย ซ้ายไปเตะราคาด้วย นี่นะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงสามสิบห้าแล้วก็ทุกอาทิตย์นะครับสิบเอ็ดโมง สามสิบห้านาทีครับ
อ่ะ เล่นใหญ่ใส่เต็มแล้วครับบนเวที ธงสยามทีบไว้ครับ เอาละครับตั้งไว้ดักแทงด้วยขวาแล้วพลิกออกมาโอ้โหบรรยากาศมันเร้าใจจริงๆครับ
ต้อนไว้ต้อนไว้ จังหวะสุดท้ายครับหากลบลงไปครับช็อตสวยส่งท้ายของธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าจะซื้อรถนึกถึงโตโยต้านะครับถ้านึกถึงโตโยต้าก็ต้องเคมอเตอร์ครับ เคมอเตอร์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้าครับศูนย์บริการการขายยี่สิบเอ็ดแห่งศูนย์บริการสิบเก้าแห่งครับเคมอเตอร์ผู้จัดจำหน่ายและก็ศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับไปบนเวทีตามต่อครับ
เอาละฮะ เข้มข้นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เอ็กตร้าเดินเร็วขึ้น ปลายยกที่แล้วโดนหักล้ม เอาเสียทรงเสียสูงไปนิดนึงอ้าวเดินจวกดงหมัดขวาครับ จะไปเข้าร่องแข้งซ้ายของธงสยามหรือเปล่าครับธงสยามซ้ายแล้วขาไว้บิดใน เอ็กตร้าเอาแล้วครับตอนตอนนี้ต้องงัดความเก๋ามาช่วยแล้วครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายทีนึงเอ็กตร้าถึงตัวเสียบแทงขวางหน้าแทงตีธงสยามผลักออกผลักไม่ออกต้องสู้ในแทงก่อนซ้ายไว้บิดในตีผมเข้าเชือก
เอาละครับทำอะไรไม่ได้กรรมการวรชิตแยกออกมาว่ากันใหม่กลางเวทีครับเดินต่อครับเอ็กตร้าเดินเข้าไปก็เนี่ยครับเจอลูกทีบก่อนแล้วครับดักแทงด้วยเข่าซ้ายวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ ธงสยามครับ เอาละครับดันออกไปแข้งซ้ายครับอ่าเอ็กตร้าครับเดินต่อครับเดินต่อครับต่างคนต่างต่อยในทรงของตัวเองเลยครับท่านผู้ชมชอบทรงไหนชอบแบบไหนครับ
เอาชนชนเข้าไปชนอย่างเดียวเอาได้แล้วตีได้แล้วในนี่อยู่กระแดงนะครับ อยู่กระแดงร่างกายสดอยู่กับน้ำเงินซ้ายอยู่กับน้ำเงินแต่รุ่นใหม่กว่ารุ่นใหม่กว่าเอา
มีทีมว่าตะโกนว่าทีบทีบ ธงสยามทีบแม่ทีบตามเสียงเชียร์ครับแต่ว่าเอลต้าไม่สนชนวงในท้องตีอาศัยลูกขยันครับ กำลังจะปิดตีอยู่แล้วครับกรรมการมาแยกซะก่อนอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันใหม่
อ่ะกลางเวทีสามท่านจริงๆนะครับ เข้าขวาเสียบเข้าไปธงสยาม ซ้ายแล้วดันออกไปครับ โอ้โหช่วงท้ายๆปลายยกทีบไว้ครับทีบไว้เนี่ยครับ แข้งขวาติดบัง ลุ้นกันระทึกเลยครับ ต้องบอกว่าลุ้นกันระทึกเลยครับโอ้โห แข้งซ้ายแล้วพลิกออกมา โอ้โหช่วงท้ายๆปลายยกนะครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอา แดงเอ็กตร้านะครับธงสยามน้ำเงินเอาเอาไหนไหนเอาโอ้โหลูกนี้สวยเอาเกี่ยวไปเกี่ยวไปโอ้ ยังหมดยกที่สี่นะครับ
เอาละครับอีกสามนาทีครับยกสุดท้าย เอ็กตร้าเป็นฝ่ายเดินนะครับตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสี่แต่ว่าจังหวะของธงสยามนั้นมีออกแข้งซ้ายมีพลิกเหลี่ยมมีตอบโต้ แหมโซโล่กันมาถึงยกสุดท้ายแล้วแบบนี้มันคู่ขี้สูสีก้ำกึ่งครับ กรรมการมองแบบไหนครับอ่ะ เอ็กตร้าตี ขึ้นบนไม่ได้ก็ห่มตีไปก่อนครับธงสยามออกซ้าย ธงสยามซ้ายกระแพงได้ลงล่างมันลงล่างแหมระวังลงแล้วเสียบุคลิกได้นะครับถ้าวางเข้าอ่ะ โดนหักล้มลงไปนี่เสียศูนย์เลยครับ มาดูกันใหม่ครับ
แข้งขวานำเข้าไปครับเอ็กตร้า เอาละครับยังมีเวลาครับ แข้งขวาครับ
ครับ
อ่า
ให้ต่างฝ่ายต่างเต้นฝ่ายแดงในที่ผมเห็นอยู่ก็คือมีคุณอันสุขุมวิทละนะ
อ่า
หนึ่งคนแล้วครับคุณหมาน้อยอุดรน้ำเงินคุณเบน เอาละครับกรรมการจะออกข้างไหนครับรอให้กรรมการสามท่าน
ให้คะแนนด้านล่างสามท่านดันเกินมีสาธวัชชัยทองฤทธิ์พงศักดิ์แป้นละม่อมเสมอเลยครับออกตรงกลางครับออกตรงกลางเลยครับ
อ่านี่คือ อย่างที่บอกไว้ครับไม่ออกแดงน้ำเงินก็ตรงกลางแหละนะ เพราะว่ามันก็คู่ขี้สูสีนะครับ อาจจะมีนัดล้างตากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถือว่าเสมอกันไปครับ การชกของมวยคู่เอกวันนี้เอ็กตร้ากับธงสยาม เจ้าก็ไปทางภาคเหนือเลยนะเจ้า